วให้รู้ทันข่าวบอกเก้าเล่าสิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบ ช่วงบอกเล่า
สนับสนุนโดย Toyota New Vios Make it happen ทำทุกสิ่งที่ท้าทายอย่างที่ใจอยากเป็น แสบทั้งคู่ ควิกแสบ แสบเข้าเส้น
สวัสดีครับ
สวัสดีครับขอต้อนรับสู่บอก9 เล่า 10ครับวันจันทร์แล้วนะครับ
เป็นไงฮะเสาร์ที่ไปไหนมาครับ
แน่นอนครับ งาน EFM Festival
โอ้โหจัดกันใหญ่โตมากมาย
โอ้โหใหญ่โต ศิลปินนี่ตั้งแต่คิดดูดิ 11 โมงยันเที่ยงคืนศิลปินยังร้องเพลงไม่จบอ่ะ
ครับแต่ว่าผมไม่ได้ไป
เยอะมาก คุณทุเรศไง
ไม่ใช่ทุเรศสิผมไปไม่ได้
ทำไมคุณไปไหน
ผมมีธุรกิจต้องไปรถส่วนตัว
ไปธุรกิจ
ไป <laughs> ผมไปเยี่ยม
ธุระส่วนตัว
ธุระส่วนตัวผมไปเยี่ยมคุณหนิงมา คุณหนิงศศิมาภรณ์ชัยโกมลเป็นรองนางสาวไทยสินะฮะตอนนี้แกป่วยครับคุณผู้ชมครับเป็นเรียกว่าเป็นมะเร็งที่กระดูกสันหลัง
ครับ เราไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของเพื่อนๆเขาก่อนไหมฮะ
ครับไปฟังพร้อมกันครับ
เราไปฟังพร้อมๆกันเลยครับ
ก็ได้มีโอกาสนะคะที่ได้รู้ว่าน้องหนิงไม่สบายเนี่ย ก็ตกใจมากก็เลยช่วยกันเพราะว่าน้องหนิงเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยเกลิกด้วยกันนะคะตอนนั้นน่ะพี่แก้วก็เพิ่งเข้าไปเรียนป.ตรีแล้วก็น้องหนิงเรียนได้ไม่กี่เทอมเองนะคะแล้วก็มีอาการป่วยแบบนี้ขึ้นมาก็ตกใจแล้วก็พวกเรานะคะเหล่านักศึกษามหาวิทยาลัยแล้วก็ทางอาจารย์ก็รวมตัวกันที่จะหาเรื่องที่จะแบบว่านำเงินส่วนหนึ่งเนี่ยเอาไปให้น้องหนิงเนี่ยมีโอกาสได้รักษาได้ หนิงยังมีลูกยังเล็กอยู่แล้วแกก็ค่อนข้างเสียใจมากที่จะมีโอกาสได้อยู่กับลูกได้อีกไม่นานอะไรเงี้ย
ให้หนิงก็เป็นกำลังใจให้อยู่เสมอนะหนิง ตอนนี้งานเยอะก็เลยไม่มีเวลาได้เจอกัน แต่ก็อยากจะบอกว่าคิดถึงอยู่เสมอแล้วก็เป็นห่วงอยู่เสมอเลยนะจ๊ะคิดถึงจ้ะ
เอาละครับแต่ที่สำคัญรู้สึกจากข้อมูลที่เราได้อ่านมาเบื้องต้น
อ่าฮะ
เขากับลูกสาวนี่แทบจะไม่เคยได้เจอกันเลย
20 กว่าปี
20 ปี
20 กว่าปีคือรู้สึกว่าน้องเขาจะน่าจะยังเด็กๆอยู่เลยฮะ
ไม่ได้
ไม่เจอคุณแม่คือน้องสาวเนี่ยนะฮะตัวน้องเขาเนี่ยไปอยู่คุณพ่อเลยแต่คนละพ่อ
แต่ เรื่องราวจะเป็นยังไงคนละพ่อหรือจะอะไรก็แล้วแต่เดี๋ยววันนี้บอก9เล่า 10เราได้รู้กันแน่ครับ
เดี๋ยวกลับมานะครับกับบอก9เล่า 10ครับ
ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบ